สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันเสาร์นะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวง 17 ถึง 31 พฤษภาคม 2565 คนวันเสาร์ดวงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ดวงการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังและรับชมกัน เหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จบอกเลย ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลด้วย ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดแชร์ กด comment เป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัว Somma Taro ในนามส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 2 คำถาม 78 บาท และ 3 คำถาม 99 บาท ใครสนใจทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ตอบรวดเร็วทันใจ แล้วก็ประหยัดด้วย แต่ถ้าใครไม่สะใจอยากจะโทรคุย แพ็กเกจ 20 นาทีเริ่มต้น 299 บาท ต่างประเทศนัดโทรคุยไลน์ได้ 20 นาทีเริ่มต้น 359 บาท เทียนมงคลจุดวันที่ 23 พฤษภาคม และใครอยากได้วอลเปเปอร์ 239 บาท จัดให้แบบบุฟเฟ่เลือกเรื่องที่จะเสริมดวงได้แบบไม่จำกัดคำถาม ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ คนวันเสาร์นะ ต้องต่อสู้นะ สัญลักษณ์ของ7ไม้เท้าการงานค่อนข้างที่จะเคี่ยวลากดินพอสมควร ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมอารุ่มอร่วยให้กันต้องสู้ ต้องเต็มที่จึงจะชนะ เหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จช่วงนี้เนี่ย พยายามพูดจาให้ไพเราะเพราะพริ้งเข้าไว้ แล้วก็พยายามเข้าหาผู้ใหญ่ จะมีผู้รู้ จะมีกูรู จะมีหัวหน้า หรือจะมีคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้ คอยให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว อะไรที่เรายังไม่รู้ อะไรที่เราต้องหาความรู้เพิ่มเติม พยายามเรียนรู้จากเขาแล้วเราจะเอาตัวรอดได้ เพราะฉะนั้นการแข่งขัน ในองค์กรค่อนข้างสูงนะคะ ทำให้เต็มที่สุดกำลังความสามารถของเรานั่นแหละ แต่ อย่ามัวจมปลักอยู่กับอดีต ก่อนหน้านั้นเคยเศร้า เคยทุกข์ เคยท้อ เคยผิดหวัง ยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น พลาดไปแล้วไม่เป็นไร ที่ผ่านมาถ้าทำเต็มที่แล้วมันไม่ได้เลื่อนขั้น มันไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง ไม่เป็นไร ตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ตั้งใจทำตรงนี้ ตอนนี้ให้ดีที่สุด 3 ถ้วยมันล้มไปแล้ว เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ 2 ถ้วยที่ตั้งอยู่คือโอกาสและความหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเองต้องปลุกใจตัวเองนะคะ ต้องสู้ต้องเต็มที่ถึงจะชนะช่วงนี้ ใครอยากค้าขาย อาชีพนักธุรกิจ อาชีพค้าขาย ไปดีลงาน ไปติดต่องาน ไปพบลูกค้า พยายามใช้วาจาให้เป็นประโยชน์ เพราะการเจรจาค่อนข้างที่จะเคี่ยวนิดนึง คุณต้องพลิกลิ้น คุณต้องปลิ้นคำ หรือทำยังไงก็ได้ให้เราได้ผลประโยชน์ ไม่งั้นคุณจะถูกกดแล้วก็อำนาจในการต่อรองของคุณจะน้อย เตรียมตัวให้ดีๆ การเจรจาครั้งนี้ค่อนข้างเคี่ยวลากดิน การต่างประเทศโดดเด่นนะ ใครวางแผนไปต่างประเทศวีซ่าไม่ผ่านง่ายๆ แต่อย่าเพิ่งท้อ บางคนยื่นไปแล้วอะรอบที่แล้วไม่ผ่าน รอบนี้ท้อ รอบนี้ถอดใจ ดึงดูดพลังงานลบๆเข้าหาตัวเองไม่เอา อยากจะไปกำลังใจต้องดีแล้วก็ต้องสู้ ส่วนในเรื่องของงานราชการช่วงนี้งานเยอะพอสมควรเหมือนกัน เหมือนทำงานจนไม่ได้พักเลย แล้วก็ มีปัญหาเกี่ยวกับบ่าไหล่หลัง บางคนนั่งนาน ปวดต้นคอ ปวดบ่า ปวดไหล่ ปัญหาออฟฟิศซินโดรมจะกลับมากำเริบ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง ประกอบกับช่วงนี้คนวันเสาร์มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้กังวลหลายอย่างมาเลยแบบ ย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องอะไรหลายๆเรื่อง ระวังเป็นซึมเศร้าด้วยนะช่วงนี้ เข้าวัดเข้าวาใฝ่หาทางธรรม หรือคุยกับคนที่เขามีทัศนคติที่ดี หรือช่วงนี้ลองฟังธรรมะดูก็ได้ ทุกคนเกิดมาต้องต่อสู้ ทุกคนเกิดมาต้องดิ้นรน มันไม่มีใครไม่เหนื่อย ถ้าคุณเข้าใจสัจธรรมตรงเนี้ย คุณก็แค่ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด ทำให้เต็มที่ แล้วผลจะเป็นอย่างไร คุณก็แค่จะยอมรับมัน ซึ่งมองว่าคุณมีเกณฑ์ได้รับคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ แล้วมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เลิกจมปักอยู่กับอดีต คนที่ ตกงานว่างงาน ถูกเลิกจ้างมาก่อนหน้านี้ ออกจากงานมาก่อนหน้านี้ อย่ามัวแต่ไว้อาลัย โอ๊ย ฉันไม่มีคุณค่า ฉันถูกให้ออกจากงานนั่นนี่ ไร้สาระค่ะ ออกจากงานเก่า ช่างมัน จบ ไม่ต้องไปคิดเยอะ เดินหน้าหางานใหม่ ถึงแม้ว่าคู่แข่งเยอะ ถึงแม้ว่าการแข่งขันสูง แต่ถ้าคุณเต็มที่อ่ะ คุณเห็นไหม ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่บนบัลลังก์ม้าหิน ท่ามกลางมรสุม ท่ามกลางคลื่นลมที่ก็ไม่ได้สงบนะ แต่ทำไมเขานั่งอยู่ได้อ่ะ <coughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจ คนวันเสาร์อ่ะ ชีวิตของคุณไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ดังนั้นคุณต้องสู้ กำลังใจจากคนภายนอกไม่สำคัญเท่ากับกำลังใจภายใน เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมอง แล้วความสำเร็จอยู่ไม่ไกล ต้องสู้ ต้องเต็มที่จึงจะชนะ ร้องเพลงคุณแม่เจินเจินไว้เลย แล้วจะได้ปลุกใจนะ แล้วก็ ในเรื่องของความรัก ความรักของคนวันเสาร์ อย่าจมปักอยู่กับอดีต ใครเขาไม่รักเราก็ไม่เป็นไร เป็นม่ายก็ไม่ได้น่าเกลียด เลิกกับแฟนมาก่อนหน้านี้ ผิดหวังมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้เยียวยารักษาแผลใจ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรักใคร อยู่คนเดียวแบบนี้ก็ดีนะ อยู่โสดๆแบบนี้ก็สบายใจกว่า เพราะฉะนั้นคนโสด เยียวยารักษาแผลใจ โฟกัสไปที่เรื่องของความก้าวหน้า โฟกัสไปที่เรื่องของงาน จดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อน เพราะสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้มันก็เหนื่อยพอสมควรเหมือนกัน ส่วนคนที่มีคู่พูดจากันดีๆ อย่าเอาชนะกัน มันเป็นสัญลักษณ์ของการตั้งแง่ มันเป็นความหมายที่จ้องแต่จะเอาชนะกัน หรือบางทีก็ระแวง หรือบางทีก็หึงหวงไม่ไว้ใจ แล้วก็บางคนคิดเยอะ เรื่องเก่าๆก็คิดเยอะ เรื่องข้างหน้าก็ระแวง จะเป็นยังไงต่อ จะเป็นยังไง แฟนจะเป็นยังไง จะนอกใจไหม อะไรอย่างเงี้ย คิดเยอะคิดมากปวดหัวนะคะ ส่วนเรื่องเงิน จริงๆเนี่ย ใครที่เคยลงทุน ใครที่เคยถูกหลอกถูกโกงมาแล้ว ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ โอกาสที่จะได้คืนค่อนข้างยาก ยอมรับความจริงกับความผิดพลาดครั้งนั้น แล้ว ยอมรับมัน ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ไม่ตายหาใหม่ เงินเนี่ยไม่ได้แย่ แต่เหนื่อย กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เลือดตาแทบกระเด็น ดังนั้นบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดี รายรับรายจ่ายยังไง แล้วช่วงนี้บางทีอาจจะมีโชคลาภมากับความเป็นความตาย เลขอายุวันเกิดปีเกิดคนตาย ฝันเห็นคนตายอาจจะได้โชคได้ลาภ แต่มันอาจจะเป็นทุกขลาภ เพราะช่วงนี้คนวันเสาร์เองมีเกณฑ์ได้ใส่ชุดดำ มีเกณฑ์ได้ใส่ชุดดำไปร่วมงานขาวดำหรือไปงานศพ ถ้าได้ไปอย่าลืมเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายจะให้โชค ไหว้ขอพรพญานาค และทำบุญโลงศพเสริมดวงแล้วทุกอย่างจะดี ใครที่ไม่สบายใจทักแชทมาดูดวงส่วนตัวด้วยกันได้ 1 คำถาม 39 บาทเท่านั้น ส้มมะพยากรณ์เพจ Facebook พิมพ์ภาษาไทย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ